หลังจากที่เราถอดหัวเข็มถอดตีนผีออกมาแล้วนะครับ ให้เราใส่ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่ติดมากับกล่องนะครับ ลักษณะการใส่ของตัวนี้นะครับ ต้องหันเหลี่ยม เห็นไหมครับสองด้านจะไม่เหมือนกันนะครับ จะมี ด้านที่เป็นเหลี่ยมนะครับ ให้อยู่ด้านในนะครับ ลักษณะการใส่ก็คือให้อยู่อย่างนี้ น็อตหกเหลี่ยมอยู่ฝั่งซ้าย น็อตไขควงแบนอยู่ฝั่งขวานะครับ แล้วก็เหลี่ยมต้องอยู่ด้านหลังนะครับ การใส่ตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปตรง เสาเข็มได้เลยนะครับ แล้วก็หมุนน็อต ไขควงแบน ให้ตรงกับรูเข็มนะครับ รูที่เรายึดน็อตเข็มครับ สวมลงไปคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราใส่เข็มเข้าไป การใส่เข็มนะครับ ก็เหมือนกับใส่ปกติเลยนะครับ แล้วก็ล็อกน็อตฝั่งขวาที่เป็นไขควงแบนเข้าไปนะครับ ทีนี้ ฝั่งซ้ายนะครับ เราจะต้องใช้หกเหลี่ยมเบอร์ สองจุดห้า นะครับ ขันเพื่อที่จะล็อกตัวอะไหล่ชิ้นนี้ให้แน่นกับเสาเข็มนะครับ หลังจากนั้นเราจะติด ตัวชุดจับจีบตีนผีตัวนี้นะครับ ให้เราหมุนเข็ม หมุนเข็มนะครับ สังเกตเข็มนะครับ ให้ขึ้นสูงสุดเลยนะครับ เพื่อให้เวลาที่เราใส่ตัวอะไหล่ชิ้นนี้เข้าไปแล้วเนี่ย ใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ รูตรงนี้นะครับ ให้ใช้น็อตน็อตตีนผีได้เลยนะครับ ทีนี้ให้เราสังเกตนะครับว่าตัวตีนผีจับจีบตัวนี้เนี่ยมันจะมีรูตรงกลาง ให้เราสังเกตนะครับว่าเวลาเราหมุนเข็มลงนะครับ ว่าตีนผีตัวนี้เนี่ย ที่เป็นอยู่รูตรงกลางตรงนี้นะครับ กับเข็มตัวนี้เนี่ย เบียดฝั่งซ้ายหรือเบียดฝั่งขวาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเบียดให้เราตั้งเสาตีนผีใหม่นะครับ จากตรงนี้นะครับ ขยับให้รูกับเข็มนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางมากที่สุดนะครับ อ่ะแล้วก็น็อก ตีนผีให้แน่น เห็นไหมครับว่าการทำงานของตีนผีตัวนี้นะครับเมื่อเข็มลง ตัวนี้นะครับจะคอยดันตัวจีบตัวนี้ให้ถอยกลับนะครับ แล้วเข็มขึ้น ตัวจีบตัวนี้จะเด้งไปข้างหน้านะครับ จะเด้งไปข้างหน้าเพื่อจับจีบ เพื่อจับจีบตัวผ้านะครับให้ให้เข้าไปหาตัวเข็มนะครับ เห็นไหมครับ น็อตไขควงแบน น็อตไขควงแบนตรงนี้นะครับ คือตัวตั้งให้จีบมากหรือจีบน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งตัว ตีนผีจับจีบนะครับตัว จี เอ เก้า ใช่ไหมตัวนี้